กำลังจะไปมหาลัยมหิดลนะคะ ทุกคนซึ่งนางเอกของช่องในวันนี้นะคะ ก็คือพี่เนทนั่นเองนะคะ ทุกคน
เส้นทางที่ไปได้ขี่ผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยเด้อท้ายน้องเตงก็ได้มาเห็นมหาลัยมหิดลแล้วยังได้เห็นชุดครุยของพี่เนทด้วยขอบอกเลยว่าสวยมากเรียนเก่งมากได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยนะคะ
และสุด แล้วก็ พี่เนท
มหาลัยอันดับต้นๆของประเทศไทยขอบอกเลยว่าใหญ่โตมโหฬารมากพื้นที่ที่กว้างมากๆเลยนะคะ
มี
เดินแทบไม่ไหวจริง
แล้ววันนี้
ๆ พี่เนทก็พามาถ่ายรูปแล้วก็ได้พามาทัวร์มหาลัยด้วยนะคะก็ในทีวีอีก
สวย
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตานะคะ ตอนนี้นะคะน้องเตงก็อยู่กับป้าตานะคะ ทุกคนแล้วก็ตอนนี้นะคะกำลังจะไปมหาลัยมหิดลนะคะ ทุกคนซึ่งนางเอกของช่องในวันนี้นะคะ ก็คือพี่เนทนั่นเองนะคะ ทุกคนก็พี่เนทยังอยู่ในร้านอะไรนะคะ
ร้านเสริมสวย
ร้านเสริมสวยนะคะ อุ้ยจะมาทาเบิงใส่ชุดคุยหรือเปล่าคะ
ยังทันได้ใส่จ้ะ
ยังไม่ได้ใส่ก็คือก็คือใส่ชุดนำไปทายแมนบ่ค่ะ
แม่นจะใส่ชุดคุย
อุ้ยอยากเห็นชุดคุยแฮงนะคะ แรงบันดาลใจในการเรียนของน้องตุ๊ก <laughs> แล้วก็จะเป็นนางเอกของเราก็คือพี่เนทนะคะทุกคนเป็นคนไทยเด้อทุกคนนะเดี๋ยวจะเดินทางไปนะคะ อันนี้ป้าตาก็เดินทางมารับน้องตุ๊กนะคะ ทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันตอนที่ไปเจอพี่เนทกันเลยค่ะบ๊ายบายและนี่ก็คือป้าตานะคะอ๋อเส้นทางที่ไปเพื่อนก็จะแบบว่าทำถนนนะคะ แล้วก็มาถึงแล้วพี่เนทสาวไทยสาวสวยของเราในวันนี้ โอ้
ตุ๊กตาตุ๊กตาเจ้าขามานั่งนี่
ฮายสวัสดีค่ะพี่เนทนี่ก็คือพี่เนทนะคะ นางเอกของเราในวันนี้นะคะ ที่มหาลัยมหิดล เดี๋ยวสัมภาษณ์พี่เนทเลย พี่เนทเรียนสาขาอะไรคะ
สาขาอาชีวอนามัยและความปลอดภัยค่ะ
จบปริญญาตรีแล้วเนาะ
ใช่
ชื่อจริงชื่อว่าอะไรคะ
ชื่อการพิชา
กาพิชานะคะอุ้ยวันนี้ได้ใส่ชุดอะไรไปถ่ายคะ
วันนี้เอาชุดคุยแล้วก็ชุดเสื้อช็อปไปถ่าย
อ๋อ จัดเต็มเนาะมื้อนี้เนาะ
แมน
จัดเต็มเนาะเฮาเนาะ
ไลฟ์สุด
หลายสุดเนาะ
ดอกไม้พร้อมมงกุฎพร้อมเจ้าอย่างก็เจ้าละ
จัดเต็มมาดีค่ะ
คือว่าหลายภาษาแท้
แมนเป็นลูกเคิงลูกเคิง
ปาด ไทย
ไทยยโส
ไทยยโสบอก
ไทยโสอุบลปาด
อุบล แมนเว้าใดคือตุกตาล่ะลูกเคิงอหย่างก็
เลยว่าหลายสกลนะ
แมนสกลสกล
ความสามารถหลายเนาะ
แมน
ตอนสมัครหลายนะเขาเนาะเอือนเลย
แมนภาษาอังกฤษพอ
ความสามารถเยอะมากเลย
ภาษาอังกฤษนี่ยังบ่ได้เด้อแต่พี่เนทแต่
โอ้ยเธอเรียนมนุษย์อังกฤษ
อ้าวแนะนำตัวภาษาอังกฤษหน่อย
Hello, my name is Gapita. My nickname Nate. You can call me Nate.
Hello, my name is Tukta. My last name is Sihala. I am seventeen year old. นี่
ใครสอนตัวหลายกว่านี้เด้ประโยคตัวหลายกว่านี้อีหยังเพื่อมัน
ใครสอนใครสอนตุกพี่เนสสอน พี่เนสเก่งอังกฤษมากนะคะ แต่น้องเต็งยังไม่เก่งเลยนะคะ อันนี้ใช้เวลาเดินทางไปมหาลัยมหิดลนานไหมคะ
ระยะทาง ยี่สิบห้า กิโล ถ้ารถไม่ติดก็ตามสภาพ
ตามสภาพใช่ไหมคะ ก็แป๊บเดียวก็ถึงนะคะ เดี๋ยวไว้ไปเจอกันตอน
สู้
สู้ๆถ่ายรูปหมายถึงถ่ายรูปสู้ๆนี่คือคนถ่ายนี่คือเป็นตากล้องนะคะ
คน ถ่ายคนถ่ายสู้ๆค่ะ เที่ยวเจ้าก็เฮ็ดคลิปเพิ่ม
แม่
ได้รับ
ค่ะ
เอ่อเกียรติอย่างสูงครับเป็นตากล้องครับ
เป็นตากล้อง <laughs> เจ้าค่ะเจ้าค่ะ โอเค ทุกคนเดี๋ยวไว้ไปเจอกันตอนถึงมหาลัยมหิดลเลยนะคะ เป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะ คือใหญ่ไหมคะพี่เนท
ใหญ่มาก
ใหญ่มากใช่ไหมอู้อยากเห็น
เดี๋ยวจะพาเที่ยวนั่งรถแทมทุกสาย
โอ้ยอยากแบบอยากเห็นแฮงนะคะ ตื่นเต้นมากโอ๊ยไปทาเบิ่งกันไปเจอ เดี๋ยวไปเจอกันตอนไปถึงดีกว่าบ๊ายบาย
และนี่ก็คือเส้นทางที่ไปนะคะ ก็จะได้ขี่ผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยเด้อ
มีใคร
สามารถตอบมังตุกได้บ้างคะว่าสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาของประเทศไทยนั้นมีกี่ที่คะมีกี่สะพานเนาะคือน้องตัวเองเห็นหลายสะพานมากเลยค่ะ ก็เลยงงว่าสรุปแล้วมีกี่สะพานกันแน่มีหกหรือมีห้าคะและสะพานก็ดูแข็งแกร่งแล้วก็ทนทานมากๆเลยค่ะพี่เนทเรียนมหาลัยมหิดลนะคะสองปีค่ะ แล้วก็เรียนมหาลัยที่กรุงเทพอีกสองปีนะคะ รวมเป็นสี่ปีค่ะและตอนนี้พี่เนทก็เรียนจบปริญญาตรีแล้วนะคะนี่ไม่ได้ไปรับปริญญาตรีเด้อค่ะทุกคนแต่ว่าอันนี้คือไปถ่ายรูปเก็บไว้ค่ะแล้วน้องเตงก็รู้สึกโชคดีมากๆเลยนะคะ ที่ได้รู้จักกับพี่เนทแล้วก็ป้าตานะคะ แล้วก็คุณลุงด้วยพวกท่านท่านนะคะน่ารักแล้วก็ใจดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ชวนน้องเตงมาด้วยน้องเตงก็ได้เป็นตากล้องถ่ายรูปให้นะคะจากกรุงเทพไปมหาลัยมหิดลนะคะ ก็จะประมาณยี่สิบห้ากิโลนะคะแต่แมันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารถจะติดมากไหมถ้ารถติดก็จะนานถึงนะคะ ถ้ารถไม่ติดก็ไปแป๊บถึงค่ะใจของน้องตุ๊กตอนนี้ก็เต้นตุบตับตุบตับนะคะ เพราะว่าตื่นเต้นอยากเห็นมากๆเลยต้องหาว่าน้องตุ๊กเวอร์นะคะ เอาพูดตามความจริงเลยคือเด็กบ้านนอกค่ะ ทุกคนอยากเห็นอยากรู้นะคะ ว่ามหาลัยที่โด่งดัง แล้วก็คนที่เอาไปรีวิวเยอะๆนะคะ ก็จะได้มาเห็นจริง ๆ แล้วนะก็ยังได้ถ่ายให้พี่ๆน้องสาวลาวทุกคนได้ดูด้วยนะคะ ว่าน้องเตงได้มาเห็นมหาลัยแล้วเด้ออันดับต้นๆของประเทศไทยด้วยนะคะมีโอกาสได้มาเห็นก็รู้สึกว่าตัวเองมีบุญเหมือนกันนะเนี่ยถนนหนทางที่เส้นทางที่เดินมาขอบอกเลยว่าดีมากๆเลยนะคะ แบบสะพานคือสูงมาก
แล้วตอนนี้
นะคะก็ใกล้จะถึงมหาลัยแล้วไอ้ที่มองแวบๆเห็นนั่นก็คือมหาลัยเองค่ะขอบอกเลยว่าโอ้โหตึกมันสูงมาก แล้วก็มีหลายตึกด้วยนะมีตั้งสิบตึก
แล้วก็
มีพื้นที่ตั้งสามพันไร่อะทุกคนคิดดูมันใหญ่มาก เอ ไม่รู้ว่าพูดผิดหรือพูดถูกเนาะพี่เนทบอกกับน้องตุ๊กว่าเออพี่มาเรียนก็จริงนะ แต่พี่ก็ยังจำไม่ได้ว่าคณะไหนเป็นคณะไหนตึกไหนเป็นตึกไหนพี่เนทก็ยังบอกน้องตุ๊กด้วยนะว่าอยู่ข้างในมีเซเว่นด้วยมีทั้งข้างนอกด้วยข้างในหอด้วยก็มีด้วยและที่สำคัญนะคะ มีธนาคารด้วยซึ่งน้องตัวเองก็ไม่คิดไม่ฝันนะเนาะก็ไม่คิดว่ามันจะมีเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเข้ามาข้างในเลยค่ะ แล้วก็บอกเลยว่ามียามเฝ้าด้วยเด้อแล้วก็ข้างในมีต้นไม้เยอะมากด้วยนะคะร่มเย็นมากๆเลยค่ะเข้ามาก็จะเจอกับหนองน้ำเลยนะคะ แล้วก็ป้าตาบอกว่า บางทีป้าตาขับรถในนี้ป้าตาก็ยังแบบหลงทางนะคะ เพราะว่าเส้นทางมันซับซ้อนมากก็บอกนะคะว่าไปผิดๆถูกๆนะคะ
ป้าตาก็
และมหาลัยนี้นะคะ คนก็เข้าๆออกๆกันเยอะมากเลยค่ะ แล้วก็คนในมหาลัยเยอะมากด้วยว้ายตายแล้วมีไฟเขียวไฟแดงด้วยเด้อ
ด้วย
และวันนี้นะคะก็จะมีผู้คนนะคะมาถ่ายรูปเก็บไว้เหมือนกันค่ะ นี่ขนาดน้องตัวเองได้เห็นแค่นี้นะคะ
ค่ะ
หัวใจยังจะสั่นละรัวเลยความฝันของหลายๆคนเลยนะคะ
เป็น
ที่อยากเข้ามาเรียนแล้วก็อยากเข้ามาถ่ายรูปหรือว่าอยากมาเห็น ทุกคนไม่ต้องตกใจนะคะ
เห็น
ภาพที่เห็นในตอนนี้ก็คือที่จอดรถนั่นเอง นั่นแหละน้องเตงก็ตกใจ สามารถมารถแต่ละคันสามารถมาจอดได้เป็นพันนะทุกคนคิดดูนะว่ามันแบบหรูหราขนาดไหน ชั่วโมงละสิบบาทเป็นที่ลาวก็จะเป็นชั่วโมงละห้าพันกีบเด้อที่จอดรถนะคะก็มีหลายที่มากๆเลยนะคะ
จ้า และ
แต่ว่าส่วนป้าตาก็เลือกจอดที่นี่นะคะ เพราะมันก็จะร่มด้วยที่ที่จอดรถที่กว้างมากๆเลยค่ะ
ด้วย
เป็นมหาลัยที่ชาวต่างชาติก็สามารถเข้ามาเรียนได้ด้วยเด้อ คนรู้มาแต่จริงไม่จริงไม่รู้เหมือนกันนะคะ
ค่ะและตอนนี้นะคะก็เดินทางมาถึงแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะนี่ก็คือเป็นที่จอดรถโอ้โหที่จอดรถดีมาก ดีแฮงนะคะ วันนี้ก็เป็นชุดคุยนะคะทุกคนของ คณะอะไรนะคะสาขาอะไรนะคะ
คณะสาธารณสุขศาสตร์สาขาอาชีวอนามัยและความปลอดภัย
อืม สวย
ก็แต่งอย่างนี้เลย
อ่า
จะเป็นห้องน้ำอะไรล่ะ
อุ้ยแดดจังปาง
เออ ไม่ อันนี้มันจะอยู่ข้างใน เออ
สุดสวยมาก ที่จอดรถแบบดีมากเออเหมือนบ้านเลย
เราฟ้องกับกระดูไหม
อุ้ยยังเต่งลืมบอกทุกคนไปนะคะก็คือว่า อันนี้มาถ่ายรูปเขาเรียกว่าอะไรคะซ้อมใช่ไหมคะ
ถ่ายรูปเล่นกับครอบครัวเพื่อนเนาะ
ถ่ายรูปเล่นกับครอบครัวอ่าแต่ว่าวันรับจริงๆคือวันไหนคะพี่เนท
วันที่เก้าตุลาคม
วันที่เก้าตุลาคมคือวันรับปริญญาจริงๆนะคะ นี่อันนี้ก็คือเป็นชุดที่ใส่ด้วยค่ะกับปาตะนะคะกำลังใส่ให้พี่เนทอยู่นะคะทุกคนอ่า เดี๋ยวหลังจากที่แต่งตัวเสร็จแล้วติงจะรีวิวทุกคนดูอีกครั้งนะคะว่าเป็นชุดแบบไหนประมาณไหนนะคะ
เป็นแบบนี้
แบบไหน
รับปริญญา
อ๋อชุดแบบนี้กะมีคน
ประจำ มหาวิทยาลัย
อันนี้เชอปาง บี เอ็น เค เป็นดาราที่ไทย
ไม่รู้จักค่ะ
โอเคไหม โอเคไหม
โอเค
ไหนดูด้วย ว้าวสวยเลยพี่เนท
จริงเหรอ
อ่ะพอหน่อยยิ้มหน่อยเออ
หนึ่งสองสาม
ทางนี้สำหรับ
ตีดีอันนี้ชุดที่ใส่นะคะสวย
เดี๋ยวเอาชุดนี้ไปด้วยเนาะ
อ่าใช่แล้วก็เอาหมวกไปด้วย
ก็มีคนมาถ่ายรูปเหมือนกันนะคะ มีดอกไม้มีอะไรก็ว่า
อันนี้เป็นที่จอดรถ
ที่จอดรถโอ้โหชั่วโมงละ
อาคารสิบอาคารชั่วโมงละสิบบาทครับ
ชั่วโมงละสิบบาทใช่ไหมคะ
ถูกต้อง
ถูกต้องนะคะ
ถ้าห้าชั่วโมงก็ห้าสิบบาท
ห้าชั่วโมงก็ห้าสิบบาท
ไปกัน
ไปไปที่
อุ้ยทำไมน่ารักอย่างนี้เนี่ย
อาคารหอประชุมสิทธาคาร
เดินอ้อมตรงนี้กัน
เอาทางไหน
อ้อมตรงนี้
เชิญคุณแม่นะครับ
โอเคค่ะ
มาแล้ว
ต้องให้พี่เนทเป็นคนพาไปเดี๋ยวเพราะว่านี่ไม่รู้จากอะไรเลยเพราะนี่เอิ้งเปงเป็นครั้งแรกเหมือนกันที่มานะคะ
ดีใจไหม
อาคารดีใจได้เห็นมหาลัย
จากวัดแล้ว
กำลังเดินไปที่อาคารสิทธาคารครับซึ่งเป็นหอประชุมใหญ่ของมหาวิทยาลัยมหิดล เป็นมหาวิทยาลัยที่ผลิตบุคลากรทางการแพทย์
ค่ะ
เดินด้วย
ถ่ายรูปกัน
หรือทางวิทยาศาสตร์การแพทย์ครับเรากำลังเดินไปครับสามคนเรานะครับอขอ
มีกล้อง
อ้าว
อนุญาตหวีผมหน่อยนะครับ
<laughs> ผมไม่มีค่ะ
อ่าเดินไปอ่ะ
เดินไปตรงตรงไปตรงไป
ผมผมสั้นค่ะ
พูดเล่นพูดเล่นเดินไปเรื่อยอ่ะ
พ่อเอาไปเอามาถือใหม่เอามาถือใหม่
ไปปะ
อ้าว
เดี๋ยวมันห่าง
ถือแบบนั้นไม่ได้
ถือมาได้มาได้เอาเอามาให้เขาถือเลยไหม
ใช่แล้วก็ถือเลย
ถือเลย
อ่าอุ้ยสวยงามแต่ละคนโอ้ชอบมากเลยสุด
โอ้ย บินออกมา
สุดสวย พี่เนทถ่ายรูป
เมืองนะ
ไป
เอาพับถุงดิพับถุง
มากเลย
ถ่ายไป
ไม่ถึงหัว ข้างหน้าคืออาคารวิทยาศาสตร์
ไป ให้หนูให้หนูจับ ใส่บอ
หืม
ไหวไหมคะ
เยต้าเราไหวไหวไปไปกัน
ไหว เดี๋ยว
ขึ้นซากยังไง
อ้าวอ้าวพ่อพ่อพ่อ
ได้ไหม
อาคารวิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์
มันเบานะ
มีเคยเรียนอนาโตมีด้วยเคยเรียนไหมอนาโตมีเป็นร่างกายคน ร่างกายคนเป็นศพคนน่ะ
ไม่เคย
เรียนเรื่องอวัยวะร่างกายเป็นภาษาอังกฤษ
เอาอธิบายเนี่ยมีรถด้วยเนี่ยอ่า
ไม่รู้เด้อ
เนี่ยมันก็จะมีรถแถว
จะได้รีวิว
อ่าฮะ
มีตารางเวลาด้วย
อ๋อก็คือแบบเออนั่งทัวร์นั่งไปไหนได้หมด
ว่ามหาลัย
เออนั่งฟรีด้วยนะ นั่งฟรีด้วยใช่ไหมพี่เนท
ที่จริงเราเดินออกข้างหลังไปอาคารตรงข้างนั่งหลังก็ได้นะแต่เราเดินมา
จริงๆแล้วเราน่าจะเอาร่มมาด้วยนะคะ
ร่มมีอยู่ค่ะ
แม่นวะ
เนี่ย
ที่จอดรถนะคะเนี่ยคือทุกคนดู
จอดได้สองพันคันนะครับบอกว่า
เหรอคะ รวมทั้งหมดจอดได้สองพันคันโอ้โหมีกี่ชั้นเนี่ย
ข้างล่าง ชั้นใต้ดินหมดเลย
ชั้นใต้ดินว่า สมดีแท้
ตุ๊กตา
เออสวยนะ
ไม่ไม่ร้อนอู้ตรงนี้สวยมากเลยพี่เนท
สวยสวยเนี่ยสวยอ่ะเออถ่ายมาถ่ายรูปมาถ่ายเร็ว
เหรอ มาเหอะค่อยไปถ่าย
อ้าวยังไง
ๆถ่ายรูปจะไปเดินอะไรเลยเนี่ย
คนเดินไปกอดอุยไหนไหนรีวิว
อ้าว
มาถ่ายสวยมากเลยอ่ะ
อันนี้คือตรานะคะ
เหรอให้ฉันอยู่นี่เหรอ
ตามมหา
ตรา
เอออยู่
ลัย
มหาลัย
กับลูกเดี๋ยวจะ
ให้ฉันถือนี่ไหมตามหลักต้องถือ
ถือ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 
อ่า
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยสวย
เอาสองคนหล่อๆนะ สวยๆหนึ่งสองสาม
โอ้ยทั้งหล่อทั้งสวยว่าไป ถ้าเป็นรวมนี้จะสวยมากใช่ อ่าฮะ ไป อันนี้เริ่มแรกจะไปถ่ายที่ไหนต่อคะไปถ่ายที่ไหนก่อนคะ
สีภาคารเป็นตึกสีภาคารเป็นตึกที่แปลก
เออ
แปลก
ๆเรามาดูกันว่าแปลกๆนั้นมันเป็นยังไง
ๆ แปลกๆ มหาลัยนี้ มหาลัยนี้มีกี่คณะคะเนี่ย
มีหลายคณะพี่จำไม่ได้
ฮะ
จริงไหม
อ่ะ
พื้นที่กว้างมากเลย มหาลัย
นี่ ตึกนี้แหละที่จะมาถ่าย
ตึกนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้เป็นมหาลัยที่แบบกว้างมาก มีพื้นที่ที่แบบเออกว้างสุดๆเลย แล้วก็ วันเรียนจริงๆนี่คนเยอะไหมคะพี่เนท
วันรับจริงๆนะคนเยอะมาก
อ๋อ วันรับจริงๆคือคนเยอะมากเนาะ
ใช่
อ่า ปาตา
อ่ะ
ค่าเทอมแพงไหมคะ
ของพี่เบิกได้เป็นข้าราชการนะ
เอาตุ๊กตาถ่ายให้ป้าหน่อยสิเขาใหญ่ใจได้แล้วสวยมากเลย
อ๋อ เอามาถ่ายให้ป้า ป้าเอาวางของลงเดี๋ยวหนูถ่ายรูปให้ <laughs>
อ่าขอ
ตรงหน้าบ่
แม่นี่ดิ มามาอยู่นี่พี่เนทเห็นบ่
เห็น
พี่จะเป็นผู้งาม เขาสมาจืดสืดคัก โอ้ยสวย เออใส่หมวกก็งามเด้พี่เนท
บ่
แมน
อืม
โอเคยัง
โอเค
แม่มาถ่ายรูปคู่กับแม่
เดี๋ยว
พ่อ
ต้องเถิบเอาไปทางนี่เลือกไปทางไหนเลือกไปทางผุดตุ๊กตาล่องไปทาง
ทางนี้บ่
อืมแม่น
ทางนี้ก็ได้อยู่ แมนแมนทางนี้ก็งาม ทางนี้ก็งาม มุมนี้ก็งามเด้ ห้ามลงน้ำเด้อเพิ่นบอก ระวังบ่อน้ำลึกเพิ่นว่า
บีแวร์ดี
อุ้ย
พาวระวังวันนะ
มี มีตัวมีมีตัวเหียนำตัวเงินตัวทอง
เขานอนลงอันนี้เขาเรียกว่าบุ๋ย น้องบุ๋ยมหิดลเรียกว่าบุ๋ย
โอ้ บุยเรียกเรียกเรียกชื่อน่ารักมากเลย
เรียกน้องบุ๋ยใช่
ใส่กระเป๋า
แต่ความเป็นจริง
น่ากลัว
ไม่ไม่
น่ากลัว
หัวหน้า
โอ้ย
แม่ถ่ายคนละอันเลย
บรรยากาศดีมาก อันนี้เป็นตึกอะไรนะคะ ตึกที่เรียน
อาคาร
ใช่ไหมตึก
ตึกเรียนเป็นตึกที่แบบจัดงาน
เวลามีงานอะไรก็จะจัดตึกที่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 ตึกนี้ใช่ไหมคะ อ๋อ มหาลัยแบบต้นๆของประเทศไทยเลยนะ แล้วคนก็แต่งตัวแบบเออมาใส่ชุดแล้วก็มาถ่ายรูปกันนะคะ ก็มีแต่คนสวยๆนะคะทุกคน แต่ว่าบรรยากาศก็คือแบบ ดีดีดีมาก บรรยากาศดีมาก ร่มเย็น เออดีวันนี้ วันนี้ไม่แดด แดด แดดไม่แรง
ภูมิทัศน์ ของมหาวิทยาลัย
ใช่ไหมคะ
ค่อนข้างสภาพแวดล้อมที่ดี
ใช่ค่ะ
นี่เราดูคณะหลัก วันเด็ก
ถ้าสีถ้าสีส้มเป็นคณะเกี่ยวกับคณะหมอ
ก็มีแต่คนสวยๆน่ารักน่ารักนะคะ พากันมาถ่ายรูป
ครับ แล้วพวกหมอ
ถ้าสีม่วงเป็นคำสั่ง
เราม่วงกันนะไม่หมอ สีเขียว
เดี๋ยวสักวันหนึ่งเตก็จะมีแบบนี้ เดี๋ยวสักวันหนึ่งเตก็จะได้แบบได้ใส่ชุดคุยแล้วก็ถ่ายรูป
อยากถ่ายแบบหนูยืนอยู่แล้วเห็นตึกทั้งตึกมันจะถ่ายได้ไหม
ได้ได้ได้
เออก็บอกขอให้บอก
โหแดดแรงเด้อ
อ๋อนั่นดีอ่ะ
ใช่ค่ะ
ถ่ายตรงนี้ได้ไหมอ่ะ
ได้อันนี้
ไหนลองถ่ายให้หน่อย
นี่วางไว้ตรง
อันนี้มีกี่ชั้นคะพี่เนท
เออพี่จำไม่ได้พี่เข้าเคยเข้าแค่ครั้งเดียวเอง
เอาเหรอ
มีหลายชั้นอยู่นะนั่นน่ะสองชั้นน่ะ
โอ้มันใหญ่มากเลยนะเนี่ย
อืม
ว้าว
เนี่ยตรงร่มๆนี่จะได้ภาพสวย
ล่ม ตึกอาคารคือใหญ่มากดูแบบ เวลามีงานแล้วเขาจะจัดขึ้นที่นี่ ถ่ายตรงไหนคะ
เข้าห้องน้ำไหมแม่จะพาไปเข้าห้องน้ำ
เข้าน้ำก่อน
พี่เนทพี่เนทลองยืนตรงนี้ได้ไหมเดี๋ยวลองถ่ายให้มันมันดูจะดูสวยมากเลยนะ
เออ ตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้
นี่แถวนี้ก็สวยนี่
มันอยู่ในร่มนะถ่ายมานี้เนาะ
พ่อจะเข้าห้องน้ำดีกว่า
ตรงแบบนี้ก็จะสวยนะพี่เนทถ้าพี่เนทยืนเดี๋ยวเดี๋ยวเอามุมนี้ก่อนมุมนี้ก่อน
ได้เนาะ ได้แม่เอาหมวกมาใส่เอาแบบทางการก่อน
เดี๋ยวขอเก็บ
วันนี้มีหน้าที่เป็นตากล้องให้นะคะ เป็นตากล้องที่ดีของวันนี้
ดีมากเลยค่ะให้ไปเลยห้าดาวใครสนใจติดต่อได้ค่ะ
ดีมากไหมคะ ติดต่อได้นะคะติดต่อได้
รับงานทุกอย่างนะแม่ขายกล้องด้วย
รับงานทุกอย่าง present หรือว่าจะเป็นงานเรียบรับรับรีวิวตอนนี้เปิดรับแล้วนะคะ ก็สามารถติดต่อได้
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
<laughs> หาทุนให้ตัวเอง ว่าไปมา เดี๋ยวมาถ่ายรูปกันคืออุตึกอาคารใหญ่มากเด้อทุกคนแล้วก็บรรยากาศดีมากนะคะ แล้ววันนี้ก็แดดไม่แรงมากด้วยนะคะ โอ้ย โอ้ยนี่น้องเตงก็แบบ อีกสามปีข้างหน้าก็จะได้แบบมาถ่ายรูปแบบนี้แล้วนะ ก็จะเป็นที่มหาลัยที่เรียนนะคะ
เดี๋ยวให้พี่เนทไปถ่ายให้
ยืนตรงนี้เหรอ
อาคารมหิดลสิทธาคารนะ
เออสวยอยู่
มีสิบอาคารใช่ไหมคะ
ครับชื่อ นี่ชื่อนะมหิดลสิทธาคาร
อ๋อมาหิ มหิดลสิบอาคารโอ้มันคือหลายอาคารแท้
พ่อต้องเข้าห้องน้ำ
เออไปไป
โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปให้พี่เนทก่อนนะคะ เดี๋ยวไปรีวิวกันต่อ ถ่ายรูปเก่งขนาดนี้งาน present งานถ่ายรูปต้องเข้าแล้วแหละทุกคนคะ
อ่านี่ตรงนี้ถ่ายตรงนี้
นี่พี่เนทเนี่ยหนูบอกว่าตรงนี้จะสวยนี่ตรงนี้จะมีดอกไม้
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเนทเนท เนทพ่อมาถ่ายรูปกับลูกหน่อยสิ
เดี๋ยวให้ดูนะว่ารูปพี่เต็งถ่ายออกมาเป็นยังไง แล้วทุกคนจะรู้ว่าโทรศัพท์เครื่องเดียวสามารถถ่ายรูปแบบได้เป๊ะมาก
เนท
อันนี้คือตึกอะไรนะคะ
เออไม่ทราบครับ
อันนี้อ่ะอันอันนี้คนถ่ายก็ไม่ทราบเหมือนกัน เดี๋ยวหนูถ่ายให้ก่อนพี่เนทโอเคค่ะ อาจับกล้องให้หนูหน่อยค่ะ อันนี้เป็นวิดีโอนะคะ จับถ่ายอะไรเดี๋ยวหนูถ่าย
อ่า ครับนะอ่า
มาที่นี้ ใส่หมวกบอสใส่หมวกใส่หมวกด้วย
เนาะ มันค่อยเป็นทางการนานๆทีเข้ามาแล้วก็ใส่ ค่าเช่าพันแปด
ขอ
ใช่แปดร้อย
ชุดหนึ่งอะนะพันแปด
คุณมีแปดร้อย มัดจำพันหนึ่ง
มือซ้ายมือขวาคะ อ่ะหนึ่งสอง เดี๋ยวดูนะคะอันหนึ่งสอง เอาดูก่อน
อยากให้เห็นรถแม่น้ำอะ
ลงไปเลย
นั่งได้ไหม
ได้แล้วเนาะ
ไปนั่งตรงเหรอ
เออแบบสดๆงานเลย หนึ่งสอง แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวดู โอ้น้ำน้ำ เออแดดส่องพอดีสวยมาหนึ่งสอง หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เก่ง
ตรงนี้ที่ไหนนะพี่เนท
อันนี้คือดุริยางค์คณะดุริยางค์
มาเดี๋ยวหนูเอารถเมย์ค่ะ นี่เด็กเด็กก็ได้อยู่ ไป ไปถ่ายรูปกูตายไปถ่ายรูปต่อกัน ตรงที่ไปถ่ายต่อก็คือตรงที่ปะค่ะ
นี่มามาเลย
ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาบ่อปลาครับอะไรเนี่ยแหละค่ะ โห เป็นป่าเลยทุกคน
ถามพี่เขาดีกว่า
นี่ไงเจอแล้ว ปะตะเก่งเด้อปะตะถามแล้วก็เดินไป
คือ ลูกมาเรียนสี่ปีจำไม่ได้นะครับ แม่มาคนเดียวจำได้นะครับ
เก่งมากมาก
ถ้าพกเมาส์มาด้วยรับรองครับ เจอทุกที่นะครับเทคนิค การ หา จี พี เอส นะครับ
ธรรมชาติดีเนาะ
อยากคือครับอยากคือ
อากาศเย็นๆ ต้นอะไรก่อนเนี่ย ว้าว เป็นมหาลัยที่มีพื้นที่ที่กว้างมาก นี่เดินแบบจนรอยแผล
สามร้อยไร่นะครับ
สามร้อยไร่
เนื้อที่ทั้งหมดหนึ่งพันไร่แต่
มีพื้นที่ทั้งหมดหนึ่งพันไร่
มีอาคารอาณาบริเวณของมหาลัยจริงๆแล้วสามร้อยไร่
อืม ฮ้อนแฮง
ไปนะครับ
โอ้ย สวยนะพี่เนตตรงนี้ก็
ระวังอยู่
แต่เดินก็ระวังหน่อยกลัว อ้าวแล้วเรามายืนอะไรตรงนี้
คลิปนี้น้องเตงก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ รอติดตาม อี พี ต่อไปด้วยเด้อ ศูนย์อาหารในมหาลัยมหิดลคือใหญ่มาก และยังมีเซเว่นอีเลฟเว่นด้วยเด้อ คือมาคักแท้ และไม่น่าเชื่อว่าจะมีธนาคารในมหาลัยด้วย